สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราจะพามาโอน KTB Corporate Online กันในส่วนของต่างธนาคารนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พาโหลดติดตั้งโปรแกรม Universal Data นะคะ ซึ่งเราสามารถมาโหลดติดตั้งได้ที่เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางนะคะ ตัวที่มีรูปหนุมานนะคะ รูปลิงนะคะ จากนั้นเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็สามารถไปทำการบันทึก Excel ไฟล์จากนั้นก็แปลงเป็น Text ไฟล์นะคะ แล้วก็มาโอนเงินใน KTB Corporate Online นะคะ ซึ่งเราได้พาโอนเงินในแบบ ของธนาคารกรุงไทยใช่ไหมคะ iPay Direct ไปแล้ว วันนี้เราจะพามาโอนต่างธนาคารนะคะ ซึ่งวิธีการทำเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ที่ระบบ KTB Corporate Online ค่ะ สำหรับในส่วนของ KTB Corporate Online นะคะ อันนี้เราจะพามาทำที่หน้าจอเลยนะคะ เนื่องเราได้ทำแปลงไฟล์ที่ Universal Data กันแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เราทำวิธีการแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะพามาโหลดไฟล์ KTB Corporate Online กันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการแคปหน้าจอไว้แล้วก็พาอธิบายนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาที่ เว็บไซต์ Google นะคะ เราต้องถาม Google นะคะ ถ้าจำเว็บไซต์ของ KTB ไม่ได้นะคะ เราก็พิมพ์คำว่า KTB Corporate Online กันเลยนะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะมาที่หน้าจอของกรุงไทยนะคะ อันนี้ในส่วนของ Company ID Company ID ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Maker กันก่อนนะคะ เราพาทำในส่วนของ Maker นะคะ เพราะว่า Maker จะต้องทำงานป้อนทุกอย่างเพื่อให้ Authorizer อนุมัติเงินนะคะ เมื่อถ้า Maker ทำผิดเดี๋ยวค่อยไปกระซิบ Authorizer เหมือนกันนะคะ <coughs> ว่าหนูทำผิดตรงนี้ reject ให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะมาทำใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเราผิดพลาดโดยการโอนเงินไปแล้วอะค่ะ มันก็จะอาจจะแก้ยากนะคะ ก็ทำให้เป็นปัญหานิดนึง แต่ว่าเราก็อยากจะเล่าแชร์อย่างนี้นะคะ แต่ว่าวิธีการทำในส่วนของ Maker นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยในส่วนของการโอนต่างธนาคารนะคะ อันนี้ Company ID ก็คือเริ่มต้นจากที่เราขอรหัสจาก กรุงไทยนะคะสำนักงานใหญ่นะคะ เราจะต้องโหลดแบบฟอร์มไปก่อนนะคะ เราก็จะได้ ID Maker จะต้องมีการกำหนดสิทธิ์นะคะ ว่าหน่วยงานนี้จะให้ใครเป็น Maker ให้ใครเป็น Authorizer นะคะ ในส่วนของจากนั้นเราก็ใส่ Company ID 10 หลักไปเลยนะคะ ใส่ User ID ก็เป็น Maker นะคะ เราเป็น Maker 2 3 หรือว่าถ้าเป็น Maker 1 1 ลาป่วยก็ให้ 2 มาทำแทนได้นะวันนั้นนะคะ ก็ให้ใช้ชื่อของ Maker 2 ไปเลยนะคะ ก็ Password ก็เริ่มต้นใส่ Password ไปเลยนะคะ จากนั้นให้ เมื่อเราใส่รหัส Password เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาตรงที่หน้าจอหลักๆ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ อยู่หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ Account Summary ก็คือจะเป็นของส่วนของธนาคารนะคะ เราก็สามารถเบิกเงินจาก GF ใช่ไหมคะ สมมุติว่าวันจันทร์เราเบิกเงินวันอังคารเรามาทำการโอน เราก็จะต้องมาเช็คเงินตรงเนี้ยว่าแบงก์ชาตินะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะโอนเงินให้เราแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าเงินก็จะเข้าประมาณช่วง9โมง40 10โมงนะคะ ไม่เกิน 12โมงหรอก 12 นาฬิกานะคะ เราพูด 12 โมงนะคะ ก็ให้มาเช็คเงินกันก่อนเพื่อความแน่ใจว่าเรา มีเงินเข้าแล้วเพื่อที่จะทำการโอน แล้วเวลา เงินยังไม่เข้าถ้าเราโอนก็อาจจะทำให้เงินเด้งมีปัญหาทางนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ จากนั้นให้มาที่ปุ่มตรงนี้เห็นไหมคะ ปุ่มลูกเต๋า 9 อันให้เราคลิกไปเลย เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้าจอต่างๆ ในส่วนของ ktbcoporateonline นะคะ ในส่วนตรงนี้เราเดี๋ยวให้เราคลิกขวา เดี๋ยวจะขยับหน้าจอมานิดนึงให้เห็นใกล้ๆ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเห็นส่วนของลูกศรชี้ไปทางขวาให้เราคลิกไปเลยนะคะ ก็ลูกศรเมื่อกี้ให้เราคลิกไปเลย จากนั้นก็จะมาในส่วนของตรงนี้ค่ะ Government Upload นะคะ อันนี้เราใช้เมนูภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยก็ได้นะ แต่ว่าเราลองทดสอบภาษาอังกฤษดูกันบ้างนะคะ ก็ใช้ของ Government Upload นะคะ ในส่วนของเรา เราก็เลือก Upload นะคะ ให้เลือก Upload ได้เลยนะจ๊ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ให้เราตรง Service Name นะคะ ให้เราคลิกตรง Service Name นี่ค่ะ เมื่อเราคลิกตรง Service Name แล้วก็จะมีบริการต่างๆ ให้เราเลือกนะคะ วิธีการโหลด ktbcoporateonline นะคะ ในส่วนของ KTB iPay Standard ก็จะคล้ายกันกับ KTB iPay Direct ซึ่งเราได้พาทำไปเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็เพิ่งพามาทำในส่วนของ Standard ข้อแตกต่างก็ไม่ได้แตกต่างกันมากวิธีการดาวน์โหลดคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของบริการของหน่วยราชการใช่ไหมคะ ในส่วนของเสี่ยวเหยาเอง เราจะสามารถเลือกบริการได้แค่ไอ KTB iPay Direct 03 กับ KTB iPay Standard 03 นะคะ เราเลือกได้แค่ 2 ถึงแม้ว่าจะขึ้นบริการมาทั้งหมด 5 บริการให้เราเลือกนะคะ แต่เราเลือกได้แค่ 03 เท่านั้นนะคะ 03 ตรงนี้ขอย้ำว่า 03 นะคะ นอกนั้นเราอาจจะจ่ายค่าธรรมเนียมเองนะคะ ในส่วนของเราเราจะโอนต่างธนาคารในการโอนต่างธนาคารนั่นก็คือ KTB iPay Standard นั่นก็เท่ากับว่าผู้ที่มีบัญชีธนาคารที่ไม่ใช่กรุงไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ธนาคารกรุงเทพไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ธนาคาร บัวหลวง ธนาคารออมสินต่างๆ ธนชาตินะคะ เราโอนได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องกำหนดสิทธิ์ในการใช้ส่วนของคำสั่งให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นเราเลือกมาที่ iPay Standard นะคะ เหมือนเดี๋ยวจะพูดมากไปเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็ไฟล์ text file เราจะต้องแปลงจาก Excel ตรงเนี้ยเป็น text file นะคะ ซึ่งเราได้พาทำไปแล้วนะคะ ในก็วิธีการเซฟนะคะ เราเซฟไว้ที่ได D หรือได E ก็ได้นะคะ เพื่อจะเป็นการป้องกันในการคอมพิวเตอร์เราบางทีอาจเสียถ้าเราเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปมันก็อาจจะทำให้หน้าจองานของเราหายนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเราก็จะใส่ที่ได E หรือได D ก็ได้นะคะ ให้เราเลือกเอา แต่ว่าเราจะแบ่ง text file เป็นไฟล์เนี่ยแยกกันนะคะ เพราะว่าทำให้จำง่ายนะคะ เพราะว่าการแปลง Excel กับ text file นะคะ หรือว่าถนัดแบบไหนก็ได้ให้จำง่ายๆ ก็แล้วแต่วิธีการจำของทุกท่านนะคะ แต่ว่าเราแบ่งไฟล์เป็นชีต Excel ไฟล์กับ text file นะคะ text file เราก็จะมาแปลงมาโหลดเข้า KTB Corporate Online เราก็จะเห็นได้ง่ายนะคะ จากนั้นก็กด Open นะคะ ก็เลือกเอาไปเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เสี่ยวเหยาเริ่มทำวันที่ 22 ก็จะมีในส่วนของวันที่ 22 ก็จะมีไฟล์ 001 ค่ะ การตั้งชื่อไฟล์ใช่ไหมคะ ให้ขึ้นต้นด้วย S นะคะ ถ้าเป็นต่างธนาคารนั่นก็คือ standard วันที่ที่เราทำนะคะ แล้วก็ตามด้วยเดือนนะคะ คศ 2020หรืออะไรเงี้ย อันนี้เราจะแคปของปีที่แล้วมานะคะ ตั้งใจจะทำจะพาอธิบายตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ยังไม่ค่อยมีเวลานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ว่างพออยู่นะคะ ก็พามาทำ KTB Corporate Online กันนะคะ ในส่วนของตรงนี้ 001 002 เราก็จะแยกเป็นเงินเดือนต่างชาติ หรือว่าเงินเดือนพมรายการหักเนี่ยเราแยกให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเราจะได้จำง่ายๆนะคะ จะใส่ไฟล์เดียวกันก็ได้ไม่เป็นไร แต่เสี่ยวเหยาเลือกแยกไฟล์ให้นะคะ จากนั้นให้เรามาเลือกคลิกที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อนเอา 01 เอาเงินเดือนก่อน แล้วให้เราคลิกที่ตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็กด Open นะคะ เมื่อเรากดไฟล์เสร็จแล้ว เราก็จะเห็น ปุ่มอัปโหลดนะคะเบราว์เซอร์เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เราเลือกไฟล์นะ ก็จะขึ้นที่ตรงนี้เลยนะคะ เป็น เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นไฟล์อัปโหลดนะคะ ก็จะเป็นอยู่มุมขวามือนะคะ ก็กล้องอาจจะสั่นนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าเสี่ยวเหยายกกล้องให้เนาะ มือก็สั่นนะคะ ต่อมาเมื่อเราคลิกอัปโหลดเสร็จแล้ว เราก็ กดโอเคนะคะ ก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์ที่เราเลือกนะคะ อันนี้ไฟล์ตรงนี้ก็กำลัง processing นะคะ ให้เราดูก่อนนะคะ แล้วเราก็สามารถมา browse ตัว โหลดอัปโหลดไฟล์ตัวอื่นๆ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเรารอตัวนี้ให้สิ้นสุดกระบวนการไปก่อนนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามีการโอนหลายรายการนะคะ เราก็จะมา อัปโหลดตัวต่อไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้ทำงานไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อถ้าเราอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่า payment นะคะ success นะคะ fully ก็ ให้เราคลิกตัวใดตัวหนึ่ง คลิกตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ให้เราคลิกที่ payment นะคะ อันนี้ก็จะมาที่หน้าจอตรงนี้นะคะ Customer นะคะ Customer Ref นะคะ ก็จะเป็นเลขที่เอกสารที่เราอัปโหลดนะคะ เราสามารถสังเกตดูได้ตรงนี้ reference date นะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเราแปลง text file ใช่ไหมคะ สมมุติถ้าวันที่เงินเดือนนะคะ เราจะต้องบวกเพิ่ม 2 วันหรือว่า 4 วันต้องดูไฟล์ที่เงินเดือนเราอาจจะทำวันที่ 18 ก็ได้นะคะ 18 เราทำวันที่ 22 เราทำ Excel ไฟล์นะคะณวันที่ 22 วันที่ effective date นะคะ วันที่มีผลเข้าบัญชีนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 26 นะคะ เนื่องจากว่าเงินเดือนเราทำวันพฤหัสใช่ไหมคะ ก็ไม่นับเสาร์อาทิตย์นะ ไม่นับเสาร์อาทิตย์ ก็จะบวกไปอีก 4 วันไปเลยนะคะต่างธนาคารนะคะ หรือว่าวันกำหนดที่เงินเดือนเข้าก็จะดูตามปฏิทินของกรมบัญชีกลางนะคะ ในส่วนของ Notify ตรงนี้เรายังไม่ได้ติ๊กนะคะ ก็ให้เราติ๊กให้ติ๊กถูกนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกทั้ง Notify กับ Notify Off Notify All นะคะ ก็จะมีการส่งไปที่อีเมลกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ จากนั้นให้เรากด View ขวามือนะคะ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็น view view น้อยๆ ตรงนี้นะคะ กดสีเหลืองๆไปเลย view เพื่อที่จะดูเอกสารกันอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ เมื่อเรากด view เสร็จแล้วเราก็จะเห็นเลยนะคะรายชื่อที่ว่าใครบ้างก็จะขึ้นในส่วนของต่างธนาคารจะแตกต่างตรงไหนกับธนาคารกรุงไทยนั่นก็คือแบงค์นะคะ เราจะต้องใส่ขาแบงค์ให้ถูกต้องเลยตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Account นะคะ กรุงไทยจะบอกว่า branch ใช่ไหมคะสาขา ก็จะบอกว่าอยู่สาขาอะไร แต่ว่าของต่างธนาคารจะไม่แสดงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขที่บัญชีของผู้ที่เป็นต่างธนาคารแล้วก็ชื่อนะคะ ก็ข้อสังเกตที่เห็นเครื่องหมายติ๊กตรงเนี้ยก็จะไม่สามารถตรวจสอบชื่อได้นะคะ เราบางทีเราอาจจะคีย์ผิดเราก็สามารถดูได้ตอนที่รายงานออกนะคะ ว่าใช่ชื่อบัญชีนี้ไหมเราโอนถูกต้องไหม ในส่วนของธนาคารกรุงไทยใช่ไหมคะเขาก็จะขึ้นให้เราตรวจสอบว่า ชื่อนาง A อันนี้ actual นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนางเมเหมือนกัน เขาก็จะให้เราเปรียบเทียบเราก็สามารถตรวจสอบได้ง่าย ในอนาคตข้างหน้าถ้าเป็นไปได้นะคะ ต่างธนาคารขึ้นชื่อ แต่ละคนให้เราตรวจสอบตรงนี้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ reference no ตรงนี้ก็จะเป็นรายการรายละเอียดว่าเราจะเขียนว่าค่าตอบแทนเงินเดือนอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราสามารถเขียนได้ตั้งแต่การแปลง Excel ไฟล์เลยนะคะ ตั้งแต่การทำ Excel ไฟล์นะคะ ถ้าเราทำ Excel ไฟล์ผิดตรงนี้ก็จะผิดไปด้วยเลยเนาะ ในส่วนของ amount ก็จะเป็นจำนวนเงินเดือนนะคะ จากนั้นให้เรากด Ctrl P นะคะ สมมติแสดงรายชื่อในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด Ctrl P นะในคีย์บอร์ดของเรา Ctrl อยู่มุมขวา ด้านล่างตรงแป้นพิมพ์ CTRL ค่ะ กับ Ctrl P นั่นก็คือเป็นการปริ้นตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ ปริ้นเก็บไว้นะคะ เอกสารตัวตรงนี้ เมื่อกด Ctrl P เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอกสารที่เราขึ้น 002 ล้าน นะคะ BBL ตรงนี้ Account จำนวนเงินก็จะขึ้นตรงนี้หมดเลยนะคะ ซึ่งจะขึ้นรายละเอียดให้เรานะคะ เราก็สามารถกดพิมพ์ได้เลยนะคะ มาเก็บไว้1แผ่นตรงนี้ก่อน จากนั้นนะคะเมื่อเรากดพิมพ์เสร็จแล้วมันก็จะหายไปเองนะ แล้วก็ให้เรามากดที่ปุ่ม submit นะคะ submit ก็เพื่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ กด submit เจอไหม เจอตรงนี้นี่ให้กด submit เดี๋ยวเราจะพาดู เราวาดรูปให้ตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ ให้กดที่ submit นะคะ กดตรงนี้จ้ะ กด submit นะคะ กดตรงนี้สีแดงๆ ตรงนี้นะคะ เมื่อกด submit เสร็จแล้ว ไม่บันทึกแล้วกัน cancel นะคะ จากนั้นก็จะมาที่ตรงนี้เลยขั้นตอนที่ 2 นะคะ transfer confirmation นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่เรา print เมื่อกี้นะคะ ที่เรากด submit นะคะ ครั้งแรกเราดู view ใช่ไหมคะ ครั้งที่ 2 เราก็จะกด submit นะคะ รายการต่างๆ เอกสารก็จะให้เรายืนยันความถูกต้องกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราโอนถูกไหมชื่อไฟล์ตรงนี้จริงไหมจำนวนเงินนะคะ ก็ให้เราตรวจสอบความถูกต้องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นให้กด confirm ขวามือ นะคะ ตรงนี้จากนั้นกด confirm อยู่ปุ่มตรงนี้นะ ขวามือ เมื่อเรากด confirm เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอมาที่ขั้นตอนที่ 3 เลยนะคะ transfer finish เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอน 3 ขั้นตอนนะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม ก่อนที่เราจะกดปุ่ม finish นะคะ มันจะมีปุ่มฝั่งขวามือกด print ให้เรากด print จากตัวเอกสารตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งครั้งแรกเรากด Ctrl P ที่ตัวเอกสารตรง view เนาะ จากตรงนี้นะคะ ก่อนถึงที่เราจะ finish นะ ให้กด print เอกสารใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้แคปหน้าจอไว้ให้นะ แต่ว่าถ้าตามไม่ทันดูของที่ iPay ได้เลยนะคะ ของกรุงไทย แต่ว่าเมื่อเรากด finish เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนของการโอน KTB Corporate Online นะคะ จากนั้นเราก็กด print เหมือนเดิมที่ตัวเมื่อกี้ที่เรานี้ไว้นะคะ แต่ว่าเราต้องทำก่อน finish นะ จากนั้นนะคะเราก็มา refresh นะคะ ฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือนี้เป็นการ refresh เอกสารในตัวที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ เมื่อกด refresh เสร็จแล้วเราก็จะเจอรายการอีก 2 รายการที่เรายังไม่ได้ทำรายการ เราก็จะทำย้ำซ้ำเหมือนเดิมได้เลยนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการโอนในส่วนของ KTB Corporate Online ของเรานะคะ ก็ถ้าหากมีข้อสงสัยใดๆนะคะ ก็สามารถสอบถามกันได้นะคะเสี่ยวเหยาก็จะพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะในส่วนของการใช้ระบบ KTB Corporate Online นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ เดี๋ยวระบบในส่วนของ KTB Corporate Online นะคะ ที่เป็นต่างธนาคารนะคะ เงินก็จะตัดณวันที่ 22 เลยนะ ก็เดี๋ยวรายงานเดี๋ยวจะพามาเช็ครายงานกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวิธีของการโอนเงินในส่วนของ KTB iPay Standard 03 นะคะ ในส่วนของต่าง